ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าลิเกร้อยล้านวิวก็เป็นเรื่องราวของคณะลิเกคณะหนึ่งนะครับที่กำลังมีปัญหาคนที่มาเป็นตัวแสดงหลักนะครับเป็นนักแสดงที่เล่นลิเกมาก่อนทั้งสิ้นยกเว้นพระเอกคนเดียวครับ
อุล ภาคภูมิจงมั่นวัฒนา หนุ่มมาดเซอร์จอมทะเล้น พิธีกรตลกดาวรุ่งพุ่งแรง รับบทเป็นป๊อป นักเขียนบทตกอับ ที่ฝันจะพาบทหนังของตัวเองไปออสการ์ แต่ดันจับพลัดจับผลูได้มากอบกู้คณะลิเกตกยาก
ที่เลือกอุนเพราะอุนเหมาะกับสิ่งที่เราตั้งใจคิดกันไว้ตั้งแต่แรกว่าไอ้ตัวละครตัวนี้มันออกเซอร์เซอร์เก๋ๆมีความคิดและต้องเป็นคนตลกอุนเนี่ยทำการบ้านมาดีมากเราทำงานง่ายมากเขาจำบทเก่งสุดๆ
แป้งสรัญฉัตรสมบูรณ์ ทายาทของพระเอกลิเกดัง ชัยยามิตรชัย รับบทเป็นพึ่ง สาวสวยจบนาฏศิลป์ที่ฉายแววนางเอกลิเกระดับเพชรน้ำเอก แต่กลับขอเป็นแค่นางเอกให้คณะเล็กๆของพ่อ หวังจะช่วยให้คณะลิเกกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง
ที่เป็นแป้งเพราะว่าก็เป็นทายาทคณะลิเกแล้วเขาก็เป็นนางเอกลิเกด้วยแล้วก็มีความสามารถด้านการแสดงด้วยเรื่องนี้มันยากคือต้องร้องรำบนเวทีแล้วก็มาเล่นเป็นตัวปกติฉะนั้นเนี่ยด้วยศักยภาพเขาด้วยความสามารถผมก็คิดว่าเราเลือกไม่ผิดที่เราเลือกแป้งขึ้นมา
อีกหนึ่งหนุ่มหน้ามนคนลิเก นีโน่กฤษพลสุทธิหิรันดำรง จากคณะสองเทพบุตรสุดที่รัก ที่ผันตัวเองมารับงานแสดงในบทบาทพระเอกลิเกเงินล้าน ที่คาฟ้าใหม่ศัตรูหัวใจของป๊อป ที่ทำทุกวิถีทางเพื่อจะเปิดเผยความลับของป๊อปให้จงได้
เราอยากได้โน่อยู่แล้วด้วยความเป็นพระเอกเหมาะสมที่จะเล่นเป็นลิเกเงินล้านแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเข้ามาลำก็สวยร้องก็เพราะหน้าก็หล่อมันเหมาะกับการที่ได้ character นี้มาก
มงคลสะอาดบุญยพัฒน์หรือหนุ่มนายเดอะคอมเมเดียนตลกสายเลือดใหม่รับบทโดมอน ตัวโจ๊กที่รักลิเกและคณะไม่แพ้ใคร ยอมผันตัวเป็นพระเอกลิเกจำเป็น จนเมื่อได้มาเจอนักเขียนบทอย่างป๊อป จึงทุ่มเทเป็นลูกมือให้อย่างเต็มกำลัง
เรื่องนี้เขียนจาก character ของตัวละครทั้งเรื่องก่อนคนเขียนบทจะเขียนหน้าพี่นายลอยออกมาทั้งจังหวะการแสดงจังหวะเล่นมุกจังหวะเข้าสอดรับหรืออะไรก็ตามหรือการรับสีหน้าพี่นายเนี่ยทำได้อย่างสมบูรณ์แบบและพี่นายเป็นที่ปรึกษาด้านลิเกของเราในเรื่องนี้ด้วยก็ถือว่าสุดยอดได้ที่ปรึกษามาเล่นด้วยเห็นไหม
และอีกหนึ่งหนุ่มหน้าหวานขวัญใจแม่ยกซันไมทองคำเจ็ดหรือซันวงศธรสมศรีรับบทบีน้องชายพึ่งลูกชายเจ้าของคณะชอบท่องโซเชียลมากกว่าเล่นลิเกตามติดเป็นมือขวาของโดมอนไม่ห่าง
จริงๆเราตอนที่เราทำเรื่องขึ้นมาเราติดต่อซันไว้ก่อนคือเขาไม่ถนัดเรื่องการแสดงแต่เราอยากให้น้องเล่นเพราะเราอยากจะฝึกเขาขึ้นมาในความตั้งใจที่เขาอยากเล่นน่ะเขากังวลเขากลัวว่าเขาทำไม่ได้หนูทำไม่ได้อะหนูกลัวแล้วหนูก็พูดแล้วมันก็ติดลิเกอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องคอยบอกว่าซันเอาใหม่เขาก็ไปซ้อมนะประโยคเดียวนี่มันซ้อมทั้งวันเลยนะก็แต่เป็นคนน่ารักซึ่งผมผมรักเขา
แสงดาวทรงแสงหรือจอยชวนชื่นหนึ่งในนักแสดงตลกหญิงที่ผ่านมาแล้วเกือบทุกบทบาทในวงการบันเทิงรับบทเป็นแม่รำไพภรรยาเจ้าของคณะลิเกที่คอยให้กำลังใจกับทุกๆคน
พี่จอยเล่นลิเกมาก่อน แล้วพี่จอยเนี่ยเวลาส่งอะไรให้เล่น พี่จอยจะเล่นได้คมมากฉะนั้นเนี่ยเวลามาเล่นอะไรพี่จอยเลยเล่นได้สมบูรณ์แบบ
และเมื่อเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมจะขาดสามน้าขุนพลของวงการตลกไปไม่ได้เรื่องนี้เราได้รับเกียรติจากน้าโย่งน้านงน้าพวงมารวมตัวกันอีกครั้ง
พอเราคิดถึงเรื่องลิเกและคนลิเกเราจะเอาใครมาเล่นดีนายโยงนนงนพวงเฮ้ยเลือกเฮ้ยมาแล้วมาสามคนเลยดีกว่าแล้วสามคนก็เลยมีตัวละครสามตัวนายโย่งเป็นพ่อเป็นเจ้าของคณะทีนี้พอเขามาแสดงเขาก็แสดงได้ได้ตรงใจของเรามากเพราะเราเลือกเขาจากความรู้สึกอยู่แล้วนพวงก็จะเล่นเป็นคนภาคก็จริงๆแล้วเป็นเหมือนแบบคนอยู่ในลูกวงลูกคณะซึ่งเป็นเหมือนญาติญาติน้านงเนี่ยให้มาเป็นตัวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับป๊อปสามน้าเนี่ยมันเป็น character ของศิลปะวัฒนธรรมถ้าจะไม่ให้เขามา ครบทั้งสามคนมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามาแล้วไหนๆจะมาต้องมาทั้งสามคน ก็ต้องขอบคุณนักแสดงทุกคนว่าตั้งใจมากบางคนมารอบางคนมาเล่นซ้อมเพื่อทำให้ละครเล็กๆสองตอนจบอันเนี้ยมันมีความรู้สึกที่สมบูรณ์มากขึ้นด้วยตัวเหล่านักแสดงทั้งหลายนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับลิเกร้อยล้านวิวนะครับมีสองตอนจบนะครับทางไทยพีบีเอสนะครับขอให้มีความสุขกับการชมลิเกและเป็นกำลังใจให้กับคนลิเกได้สู้ต่อไปนะครับ